สวัสดีครับทุกคนมา อยู่ในด่านวอร์ดวุ่นวาย ฆาตกรเป็นตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยเป็นวุ้นวุ้นมาเลยเดเลดเดเลด ตัววุ้นมาเลย นี่นะ เฮ้ยมันตามหรือเปล่า วิ่งมานะ อุ้ยมันตามมาเฮ้ย ไปแล้วจ้า ตามมาอยู่ตามมาอยู่ตามมาอยู่วนมาวนมา โดนตีแน่เลยเนี่ย อุ้ย อุ้ยทำไมมันมาฝั่งนี้อ่ะ เฮ้ยวนมา โอเคมันข้ามหน้าต่างตามมา โดดเลย มันหลงไปแล้ว นั่นไงไฟอยู่ข้างบน ฉีกยาวเลยนะ รู้ตามหรือเปล่า มันน่าจะทิ้งไปแล้วนะครับทุกคน น่าจะไปแล้วล่ะ เอ๊ะเจอของดีแกะก่อนแล้วกัน โอเค ปั่นไฟก่อนละ เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อนนะครับ ไม่รู้มันจะแขวนหรือเปล่า ปล่อยทิ้งเลยอ่ะ อุ้ย มามันเอาผมมันเอาผมตามมาแล้ว เฮ้ย มันไปเอาเพื่อนงั้นผมฉีก โอ้ยเพื่อนล้มไปเลย ช่วยเพื่อนคนนี้ก่อนนะ มันอุ้มมีคนหนึ่งแล้ว โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวช่วยอีกคนต่อเลย โอเคไป ไปเพื่อน โอเคเพื่อน วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป หิวไหม หิวหรือเปล่า เพื่อนวิ่งไม่หยุดเลย โอเค ไปหาที่ปลอดภัยใช่ไหม ไปไปตามมาตามมา มันจับอีกคนนึงแขวนอยู่ มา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  โอเคปั่นไฟรัว เพื่อนน่าจะไปช่วยนะ ปั่นไฟรอก่อนแล้วกัน เรียบร้อย เฮ้ย มันมามันมา เนี่ยมันตีเพื่อนเราล้มไปอีกแล้ว โอเค น่าจะช่วยได้นะ มันไปแล้วล่ะ โอเคปั่นไฟรอเลย เพื่อนคนนั้นเฟส2แล้วอะ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า อุ้ย มันมามันมา ไปแล้วจ้า เฮ้ย เฮ้ยเป็นวุ้นเลยเป็นวุ้นอุ้ยสวยแล้ว เฮ้ยมันหลง มันหลง จริงๆผมไม่น่ารอดนะเมื่อกี้ มันหลงได้ไง มันตามมา อุ้ยกดผิดนะ สวยแล้วมุมนี้ด้วย เฮ้ยไม้มันบั๊กเหรอทำไมมันเดินทะลุได้ เอื้อ ไม้มันบั๊กหรือเปล่า เพื่อนคนนี้ตายเลยนะ เฟส2แล้วด้วย โอเค โอเคครบ5เครื่องแล้ว เดี๋ยวรอเพื่อนมาช่วยนะครับทุกคน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย มันตามหรือเปล่า เฮ้ยมันมา โดนเลยโอ้โหเกือบโดน วิ่งเลย ยาวๆ เฮ้ยแต่มีแทงหลังอยู่นะ น่าจะได้อยู่แป๊บนึง อุ้ย อุ้ยเกือบถึงแล้วเมื่อกี้ เข้าตู้เลยดีกว่า โอเค ฆาตกรยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ หวังว่าเพื่อนจะเปิดประตูข้างหน้านะ โอเคโอเค โอเคเพื่อนเปิดประตูแล้ว จังหวะนี้พอดีเลย อุ้ยมันตามมามันตามมา กดขวดเลยแล้วกัน โอเค เฮ้ยประตู เฮ้ย โอ้โห คิดว่าประตูนี้เปิด โถ่เอ้ยลืม ไม้มันบั๊กอ่ะ โอเค มาแล้วเพื่อนมาช่วยแล้ว จังหวะนี้นะเพื่อน อุ้ยต้องตายแน่เลย ประตูมันไกลมาก สวยแล้ว อุ้ย เฮ้ย มันตีไม่โดนได้ไงอ่ะ เฮ้ยแล้วหายไปเลยอยู่ไหนไม่รู้ เฮ้ยจริงๆต้องตายนะเนี่ยโอ้โห มันหายไปเลยหลงไปเลย เฮ้ย ไม่ไงมันอยู่ตรงนั้นมันอยู่ตรงนั้น โอเคเพื่อนรอดไปแล้ว เดี๋ยวผมจะเนียนนะให้มันกลับไปให้มันกลับไป เฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้ว โอเคโหรอดได้ไงเนี่ย เอาล่ะ มาทุกคน มาลุย จะเจอตัวอะไรอีกนะ ยังไงมันอยู่แถวนี้ด้วย เฮ้ยเพื่อน โอ้ยเพื่อนวิ่งกลับไปทำไมอ่ะ เดอะเลทอีกแล้ว ไปแล้วจ้า ยังไง เฮ้ย อุ้ยทำไมมันค้างเมื่อกี้ เกือบไปแล้ว เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ยังไง โอเคมันไปแล้ว ปั่นเลยแล้วกัน อุ้ยมันมามันมามันมา โอ้โหย โอ้โหย โอ้ยใจร้อนมากเลยใจร้อนมากเลย วนมา โอ้โห วนมา เฮ้ย กระทืบเครื่องก่อนเหรอ วนมา นี่แน่ ไปแล้ว เฮ้ยมันตามมาด้วย เฮ้ย มันดักด้วย วนมา เฮ้ย มันดัก ไปแล้วครับยาวๆ เฮ้ยมันดักมันดักโอ้โหมันชอบดักนะเนี่ย วนมา โอ้โหตียัดเลยทุกคน ฉีกเลยเข้าไม้ดีกว่า เฮ้ย ไปไหนแล้ว น่าจะทิ้งแล้วล่ะโอเคปั่นไฟดีกว่า โอ้ยมัน จับเพื่อนไปแขวนแล้ว โอเค ไปช่วยเพื่อนก่อนนะ โอ้มันมามันมา สวยเพื่อนไป โอเค มันไม่ตามผมเลยนะ อุ้ยเพื่อนล้มอีกแล้ว อุ้ยมันตามไม่พักเลย อุ้มเลย ปั่นไฟรอก่อนนะทุกคน โอเค มา อุ้ยแต่ตามเพื่อนคนนี้อ่ะแต่ผมไปช่วยเพื่อนก่อน ไม่รู้จะช่วยได้หรือเปล่า เอาเพื่อน โอเคผมบล็อกให้บล็อกให้ ไป โอเค โอ้มันตามไม่หยุดเลยอ่ะ เดี๋ยวขอเติมพลังก่อนนะ โอเค ไป ไหนเพื่อน เอาวนอยู่วนอยู่ เฮ้ย ได้ไหมเนี่ย อุ้ยตีไม่โดน บล็อกผมบล็อก เฮ้ย <laughs> เพื่อนโดดข้ามไป โอ้โห มันจะเอาให้ได้เลยอ่ะ สงสัยตายนะเนี่ย โอเค น่าจะชัวร์แล้วแหละ มันอุ้มขนาดนี้แล้ว ไปครับทุกคน ออกดีกว่า เพื่อนเราทำเต็มที่มากเลย อีกอย่างมันเป็นโหมด Solo ด้วย เล่นยากหน่อยนะ โอ้โห มาเลยตัวเบลเลอร์ ไปแล้ว โอ้โห ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เรามีขวด โอเค มาดิ กดขวดจ้า มา มา สวย มา ตามมา โอเค รอดครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมและอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย